ขอถวายความเคารพแด่พระมหาอาทิตย์อาทิตโต เจ้าอาวาสวัดป่ารัชดาราม พร้อมทั้งคณะครูบาอาจารย์และพระภิกษุสามเณรทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญทุกท่านในวันนี้ มีรายนามเจ้าภาพประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ พระมหาศตวรรษ วิญญูวังโส และคุณโยมธีรนุช ธรรมภิมุขวัฒนา
ตัวเสียงตัวตัวไมค์อยู่นี่
อาตมาภาพพระมหามนตรีวรมนตรี
เหน็บอยู่ที่ที่อาจารย์
เป็นตัวแทนของพระภิกษุสามเณรทุกรูป
มาละ มาละเลย
ในการกล่าวสัมโมทนียกถาในวันนี้
ไปวางใกล้ๆวางวางพื้นก็ได้วางพื้นใกล้ๆก็ได้
ถวายทานนั้น มีสี่ประการด้วยกันคือ ประการที่หนึ่ง อามิสทาน คือการให้วัตถุสิ่งของ เช่น การถวายข้าวน้ำ ที่อยู่ที่พักอาศัยเป็นต้น ประการที่สอง อภัยทาน คือการให้ชีวิตเป็นทาน เช่น ไม่โกรธเขา ไม่เบียดเบียนเขา ไม่พยาบาทต่อกันเป็นต้น ประการที่สาม วิทยาทาน คือการให้ความรู้เป็นทาน เช่น แนะนำเขาในการใช้ชีวิตไม่ให้ลำบาก ประการที่สี่ ธรรมทาน ประการสุดท้ายคือการให้ความ การให้ธรรมเป็นทาน เช่น การแนะนำใน การแนะนำในทางทำดี ไม่หลงผิดให้ทำชั่ว ประการสุดท้ายนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสรรเสริญว่า เป็นการให้ที่จะที่ประเสริฐที่สุด ในการถวายทานนั้น ก็มีอานิสงส์แห่งการให้ทานด้วยกันสี่ประการคือ ประการที่หนึ่ง ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักของชนหมู่มาก ประการที่สอง สัปบุรุษผู้สงบย่อมคบหาผู้ให้ทาน ประการที่สาม ชื่อเสียงอันดีงามของผู้ให้ทานย่อมขจรไปทั่ว ประการที่สี่ ผู้ให้ทานย่อมไม่ห่างเหินจากธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี้เป็นประเภทแห่งการให้ทานของญาติโยมทั้งหลายที่มาทำบุญในวันนี้ มีพระมหาศตวรรษ วิญญุวังโส และคุณโยมธีรนุช ธรรมภิมุขวัฒนา เป็นต้นเป็นเจ้าภาพ ในที่สุดแห่งการสัมโมทนียกถานี้ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลอภิบาลรักษาแก่ญาติโยมทั้งหลาย หากแม้นมีสิ่ง หากแม้นปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอให้ความคิดนั้นความปรารถนานั้นจงสำเร็จทุกท่านทุกประการเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะสโสยะถามณิโชติละโสยะถา
สัพพี
ติโย วิวันชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต